สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้คำศรีพาพี่น้องเข้าสวนนะครับ ชมถั่วพุ่มนะครับ ถั่วพุ่ม มื้อนี้คำศรีสิมาแนะนำถั่วพุ่มพันธุ์เนื้อนะครับ ที่คำศรีปลูกอยู่นะครับเนาะ อยากให้พี่น้องเนาะ เกษตรกรปลูกกันนะครับ พันธุ์นี้ดีครับเนาะ คำศรีปลูกมาหลายรุ่นแล้วนะครับ ทดลองปลูกมาหลายรุ่นแล้ว ปลูกง่ายครับนะ ทนได้ทุกสภาวะนะครับ ทั้งแล้งทั้งฝนนะครับ ฝนตกน้ำท่วมนะครับ ระยะหนึ่งนะครับ ยังทนได้นะครับ บ่ตายนะครับ บ่ตายนะ อันนี้คำศรีปลูกนะครับ กำลังสิออกดอกเนาะพี่น้องเนาะ ชุดนี้กำลังออกดอกนะ คำศรีปลูกหลายชุดนะครับ เบิ่งทรงพุ่มเพิ่นนะครับ ทรงพุ่มเพิ่นก็แตกนะครับ อันนี้ต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวนะครับ เม็ดเดียวนะครับ แต่ว่าแตกกิ่งออกมาหลายพี่น้องเนาะ แตกกิ่งออกมาหลาย ซึ่งจะให้ผลผลิตหลายตามมานะครับพี่น้องเนาะ เริ่มออกดอกแล้วครับเนาะ ช่อดอกมันก็เริ่มออกแล้วครับเนาะ แล้วก็จะมีหนึ่งกิ่ง สองกิ่งนะ สองกิ่งใหญ่นะครับ สามกิ่งนะครับ สี่กิ่ง ห้ากิ่งนะครับ สำหรับเม็ดนี้นะครับ กอนี้ ต้นนี้นะ ต้นเดียวนะครับพี่น้อง แล้วเขาแตกออกไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะ ช่อดอกเขาจะออกมาเรื่อยๆนะ อันนี้นะครับ ก็เริ่มออกแล้วครับ เริ่มออกดอกเนาะ เริ่มออกดอกแล้วนะครับ คำศรีช่วงนี้ฝนตกเนาะ ฝนตกก็บ่ได้เข้าสวนนะครับพี่น้องเนาะ ปลูกทิ้งไว้นะครับ น้ำบ่ได้หดช่วงนี้ครับ อาศัยว่าน้ำฝนนะครับ อันนี้กอนี้ 2 เม็ดนะครับ 2 เม็ด 2 เมล็ดนะครับ ซึ่งเขาจะได้กิ่งเนาะ กิ่งก็สิมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกิ่งนะครับ กิ่งใหญ่นะครับ กิ่งใหญ่ อันนี้ก็สิเป็นรุ่นหนึ่งครับนะพี่น้องเนาะ รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ผมคำศรีปลูกสลับกันนะครับ ในแปลงนะครับ ในแปลงกับปลูกสลับกันนะครับ ช่วงนี้หญ้าหลายครับ หญ้าบ่ได้ออก บ่ได้เก็บเลยเนาะ บ่ได้จัดการเลยครับ อันนี้ก็เขาเริ่มออกหมากแล้วครับ ออกหมากแล้วครับ ให้ผลผลิตแล้วครับเนาะ ลูกเขาสิสวยนะครับ สวย สวยงามนะครับ สวยงาม ลักษณะของเขานะครับ ฝักก็ค่อนข้างยาวนะครับเนาะครับ อันนี้ยังบ่เต็ม แต่ว่าก็กำลังสวยนะครับ กำลังสวยนะครับ นี่ครับ คำศรีปลูกผสมหญ้าไปเรื่อยๆเนาะ อันบ่ได้เก็บนะครับ บ่ได้เก็บหญ้า ผลผลิตดีครับ พันธุ์เนื้อเนาะ พันธุ์เนื้อซึ่งทนแล้งนะ แล้วก็ทนฝนนะครับ ทนฝน ฝนตกดูก็บ่ บ่ตายนะครับพี่น้องยังให้ผลผลิตที่ดีอยู่ ดอกเขาจะออกนะครับ อันนี้เขาดอกเขาจะออกมาลักษณะนี้ครับเนาะดกบ่ทันเนาะดกแน่นอนนะพี่น้องเนาะให้ผลผลิตดีนะพี่น้อง พี่น้องนำไปปลูกนะครับผลผลิตเด็ก คุ้มค่าอีหลีนะคำสีเบิ่งจาก คำสีทดลองปลูกเนาะ ทดลองปลูกแล้วเนี่ยผลผลิตดีครับพี่น้องเนาะ คำสีปลูกอันปนหญ้าไปนี่ครับปนหญ้าไป นะครับลูกเขาจะออกมาแบบลักษณะนี้นะครับกำลังโตนะกำลังโตวันโตคืนนะครับ อันนี้ชุดอีกชุดหนึ่งนะครับ ส่วนด้านนี้อีกเป็นอีกชุดหนึ่งครับชุดประมาณเดือนเมษานะครับประมาณเดือนเมษาอันนี้ ชุดแรกของปีนี้ที่คำสีปลูกนะครับ อันนี้ไว้แล้วครับเริ่มไว้ขนาดไว้แล้วนะพี่น้องเนาะ คำสีเก็บไป หลายรุ่นแล้วครับหลายเทื่อแล้วเนาะ ขนาดไว้แล้วนะครับพี่น้องเนาะ เขายังให้หมากให้ผลดีครับพี่น้องเบิ่งครับนะ บอกบ้านเขาก็เอิ้นว่าหน่วยปลายเนาะครับหน่วยปลาย แต่ว่าฝักเขายังยาวพี่น้องเนาะยาวเลยแหละนะ ยาวเลยครับฝักยาวเลยครับ ลูกดกครับขนาดว่า ไว้แล้วนะพี่น้อง อันลูกเขายังสามารถเก็บได้นะครับเก็บได้เก็บกินได้เก็บขายได้นะครับ คำสีบ่ได้เก็บหญ้าพี่น้อง นี่นะฝักเขาก็สิ ไงกรอบนะครับพี่น้องเนาะกรอบ คำสีลองเก็บให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ หักดังเปาะเลยพี่น้องเนาะ นั่นเนาะ แบบว่า เนื้อเขาสิชุ่มไปด้วยน้ำนะพี่น้องเนาะน้ำ ฝักสิบ่เว้าครับเนาะฝักสิบ่เว้านะครับบ่เหี่ยวง่ายนะพี่น้องเนาะ เม็ดเขาสิประมาณนี้นะครับเม็ดเขาสิประมาณนี้ เม็ดเขานะครับ เม็ดออกดีนะพี่น้องเนาะการขยายพันธุ์ก็ดีนะครับ ระหว่างเนื้อกับเม็ดครับมันสิตันเลยนะครับ มันสิตันเลยนะครับ เนื้อเขาสิตันเลยนะครับ บ่ว่าง่ายครับเนาะบ่แฟบง่ายบ่ง่ายต่อเนาะ สามารถเก็บไว้กินได้โดนนะครับหรือว่าขายได้หลายหมื่นนะครับ นี่ครับหมากเขาจะประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ หมากเขาสิประมาณนี้นะครับ อันนี้คำสี บ่ได้จัดการเรื่องหญ้านะครับปล่อยธรรมชาตินะครับ อยู่ในสวนนะครับอันนี้ชุดนี้ไว้แล้วนะครับชุดนี้ไว้แล้วนะครับอีกชุดข้างหลังนี่คำสีปลูกสลับกันไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะปลูกสลับกันพวกมีใหญ่มีน้อยเนาะซุ้มน้อยก็มีนะครับซุ้มน้อยซุ้มใหญ่ก็มี อันนี้ซุมน้อยนะครับ คำศรีจะปลูกสลับกันไปเรื่อยๆครับ ให้ได้กินหลายๆรุ่น ให้มีกินตลอดนะครับ พี่น้องเนาะ ส่วนเรื่องเมล็ดเนาะพี่น้อง เรื่องเมล็ดนี่ก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะ คำศรีนี่บ่ได้ใส่ยาเลยนะครับ มีแมลงอยู่นะครับ แต่ว่าหากต้นเขาแข็งแรงนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าเราดูแลดีๆนะ ให้จุลินทรีย์นะ สังเคราะห์แสงเนี่ย ถ้าเราให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะพี่น้อง ผลผลิตมันจะดีเนาะ ต้นเขาจะแข็งแรงนะครับ ต้นเขาจะแข็งแรงแล้วก็ให้ผลผลิตดีครับพี่น้อง ให้หมากดีว่าซั่นเนาะ นี่คำศรีปลูกไว้หลายนะครับพี่น้อง นี่ต้นน้อยๆนะ ปลูกสลับกันไปพี่น้องเนาะ อันนี้ยังบ่ได้พรวนดินนะครับ พรวนดินจักหน่อย ช่วงนี้เขาเจอน้ำฝนนะ น้ำฝนอาจจะเหลืองหน่อย แต่ว่าหากบ่ตายพี่น้องเนาะ บ่ตายง่ายนะครับ เป็นถั่วที่อยากแนะนำพี่น้องเกษตรกรนะครับ ผู้ใดปลูก มักปลูกถั่วขายนะครับ ผมการันตีได้เลยว่าเนาะ ว่าพันธุ์นี้นะ พันธุ์เนื้อนี่นะ ผมปลูกไว้ทุกรุ่นนะ มีทุกรุ่นเนาะ มีทุกรุ่น ปลูกไว้กินในครอบครัว ครอบครัวน้อยๆครับ ถ้าพี่น้องไปเฮ็ดการเกษตรเนาะ เพื่อขายนี่ โอ้ ผมบอกเลยเลยนะครับพี่น้อง อันนี้ไว้แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ขนาดว่าหน่วยปลายมันนะ หน่วยปลายพี่น้องเนาะ หน่วยปลายก็ยังใหญ่ยังยาวเนาะ ยาวเลยแบบใหญ่เลยแล้วพี่น้องนะ เขาเริ่มวายแล้ว เครือเริ่มตายแล้วครับ แต่ลูกเขายังอยู่ครับ นะครับ คำศรีปลูกแบบบ่ได้จัดการเรื่องหญ้านะครับเนาะ มันยังบ่มีเวลาว่างนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเห็นแล้ว เห็นผลิตผลแล้ว อยากแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรเนาะ ลองเอาไปปลูกลองเบิ่งนะครับเนาะครับ อันนี้ผมก็สั่งซื้อมาจากในเพจเนาะ ในเพจคือว่าผมก็ค้นหานะ ผมเคยปลูกแต่น้อยๆนะครับ พันธุ์นี้นะ พันธุ์นี้เคยปลูกแต่น้อยๆนะครับ ก็ติดอกติดใจนะพี่น้อง ก็เลยเอามาปลูก ปลูกขายเนาะ แต่น้อยๆขายดีครับพี่น้องเนาะ พันธุ์นี้เนาะ คนชอบรับประทานเนื้อดีนะครับ เนื้อดี กรอบหวานนะพี่น้อง กรอบหวาน ข้อดีคือบ่เหี่ยวง่ายนะ บ่เหี่ยวง่าย ผมบอกเลยเลยว่าบ่เหี่ยวง่าย มื้อนี้ก็อยากเอามารีวิวแนะนำพี่น้องเกษตรกรเนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากปลูกนะครับ บ่มีพันธุ์นะครับ คำศรีมีแบ่งให้นะครับ คำศรีมีแบ่งให้ก็ติดต่อทักทายมาครับเนาะ ทางเฟซบุ๊กหรือว่า Messenger นะครับเนาะ ก็ติดต่อมาได้นะครับ บ่ขายนะครับพี่น้องเนาะ แจกเนาะ แจก เอาไปขยายพันธุ์ต่อเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอาไปขยายพันธุ์ต่อเนาะ นะ ผมก็เอามาขยายพันธุ์คือกันนะพี่น้องเนาะ ขยายพันธุ์แจกน้องๆ เนาะ น้องๆ ที่อยู่ในโรงงานเนาะ มักปลูกเนาะ ผมก็เอาไปแจก เอาไปให้ขยายพันธุ์เนาะ ปลูกกัน ทุกคนปลูกแบบว่าเยี่ยมเยี่ยมเนาะ รสชาติพี่น้อง รสชาติดีนะ รสชาติดี นี่ครับพี่น้องเนาะ คำศรีลองชิมให้เบิ่งเนาะ ลองหักลองเบิ่งครับพี่น้อง ดังเปาะเลยนะครับเนาะ เพิ่นฉ่ำน้ำนะครับ ฉ่ำน้ำ แต่ว่าเนื้อแน่นนะพี่น้องเนาะ เนื้อเพิ่นนี่ บอกเลยได้ว่าแน่นนะครับพี่น้อง แน่น เนื้อแน่นนะครับ เนื้อแน่น เมล็ดเต็มดีนะครับ เมล็ดที่จะเอาไปขยายพันธุ์เต็มดีว่าเถาะ นี่ครับ ผมให้เบิ่งเมล็ดเนาะ เมล็ดเขาเนาะครับ เขาก็หน่วยใดเขาจะเอา เขาก็จงไว้มันแก่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เม็ดออกดีพี่น้อง รับรองได้ 100% เลยเม็ดเขานะ ถ้าเขาเก็บไว้ถูกวิธีนะพี่น้องเนาะ เม็ดเขานี่ออกดีเลยแหละ อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เม็ดออกดีเลยนะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อมานะพี่น้อง ทักทายคำศรีมานะครับ มีให้นะครับเนาะ มีให้ แต่ว่าให้หลายบ่ได้ครับเนาะ <laughs> คำศรีก็บ่ได้เก็บไว้หลายครับเนาะ เก็บจากรุ่นที่แล้วเนาะ ของน้องพม่าที่ปลูกอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โซนหนึ่ง เขาก็ลงคลิปไปแล้วเนาะครับ คำศรีก็เก็บมาจากนั้นนะครับเนาะ มาขยายพันธุ์ จริงๆ คำศรีปลูกมาหลายปีแล้วเนาะ หลายปีแล้วนะครับพี่น้อง ก็ปลูกแค่กินในครอบครัวในโรงงานนะครับ พี่น้องเนาะ ให้แจกหมู่เพื่อนๆ ไปนะครับ วันนี้ก็อยากนำเสนอพี่น้องเนาะครับ เกษตรกรนะครับ ผู้ใดอยากปลูกหรือสนใจก็ทักทายมานะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้นะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ